J S V J S V J S V is a wonderful world. J S V J S V J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูปุ๊กกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เรากลับมาเรียนรู้ในวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะคะครูปุ๊กก็มีเพลงมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ เราไปฟังเพลงนี้กันก่อนเลยนะคะ
พร้อมนะ Let's go
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าจำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าเริ่มคล่องแล้ว ไหนลองนับดูอีกที
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด
อ้าว
แปดเก้าสิบ
อ้าว
แปดเก้าสิบ
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
เก่งมาก นับเลขกันเป็นแล้ว พร้อมกันหรือยัง พร้อมนะ Let's go
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าจำให้ดี ไหนนับอีกทีสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
อ่าเริ่มคล่องแล้ว ไหนลองนับดูอีกที
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
ดีมากเลย มานับกันอีกรอบสิ
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบ
เก่งมาก นับเลขกันเป็นแล้ว
เด็กๆก็ได้ฟังเพลงสนุกๆกันไปแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าลุกขึ้นมาร้องเพลงและเต้นตามกันบ้างไหมเอ่ย ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะหยิบชีทใบงานนะคะในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ขึ้นมากันเลยค่ะ แล้วให้เด็กๆนะคะ เปิดมาในหน้า นี้เลยนะคะ ดูนะคะ ในหน้านี้นะ อ่ะคุณครูจะให้เวลาเด็กๆนะคะ เปิดใบงานนะคะ เปิดกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆเปิดกันแล้วนะคะ มาดูสิคะว่าวันนี้นะคะครูปุ๊กนะคะจะสอนเด็กๆนะคะในเรื่องของอะไรนะคะ อ่ะให้เด็กๆนะคะมาดูในคำสั่งนะคะ ให้นักเรียนนับจำนวนและเขียนคำตอบนะคะ ลงในช่องสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วให้ไปตอบคำถามนะคะที่อยู่ด้านล่างนะคะ โดยให้วงกลมนะคะคำตอบนะคะที่ถูกที่สุดนะคะ ได้ไหมคะ อ่าถ้าเด็กๆนะคะฟังคำสั่งกันไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยนะคะ แต่ว่า สิ่งที่เด็กๆจะต้องเตรียมล่ะคะ เอ๊ะใครหยิบดินสอขึ้นมากันแล้วบ้างนะ ถ่ายรูปมาดูหน่อยสิ ขอดูภาพหน่อยสิคะ แน่ คุณครูจะขอดูรูปภาพนะคะ อ่ะต่อไปนะคะให้เด็กๆนะคะมาฝึกทำกันเลยนะคะ เราจะฝึกทำไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ มาดูที่ภาพแรกกันเลยนะคะ มาดูสิคะว่า เอ๊ะเป็นภาพอะไรคะ เป็นภาพรถนะคะ รถนะคะ จะมีอยู่สี่ภาพนะคะ มีทั้งหมดสี่ภาพนะคะ ลักษณะของรถนะคะก็จะไม่มีความเหมือนกันนะคะ จะมีความแตกต่างกันนะคะของภาพนะคะทั้งสี่ภาพนี้นะคะ อ่ะเรามาเริ่มดูจากภาพแรกกันเลยนะคะ ในภาพแรกนะคะก็จะให้เด็กๆนะคะทำการนับจำนวนนะคะ เรามาเริ่มนับจำนวนนะคะของภาพรถนะคะ ในภาพแรกกันก่อนเลยนะคะ พร้อมๆกันนะ ขอเสียงดังๆนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้เท่าไหร่คะ ได้เท่าไหร่คะ ได้ห้านะคะ เด็กๆก็มาเขียนเติมตัวเลขนะคะ ใส่ลงไปนะคะในช่องนี้เลยนะคะ ดูนะคะ แบบนี้นะคะ ไปดูในภาพที่สองเลยนะคะ ภาพต่อไปนะคะ นี่ ภาพนี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่ะ พร้อมแล้วนะคะ ลองนับจำนวนรถกันดูนะคะว่ามีกี่คันนะคะ ช่วยคุณครูด้วยนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มีกี่คันคะ มีกี่คันนะคะ เจ็ดคันนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ใส่ตัวเลขลงไปนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมนี้เลยนะคะ ใส่ให้ถูกช่องนะคะ เลขอะไรคะ เลขอะไรคะ เลขเจ็ดนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูภาพต่อไปกันเลยค่ะ ภาพนี้นะคะ อ่าเด็กๆช่วยคุณครูนับนะ หนึ่ง สอง สาม มีกี่คันคะ มี มี สามคันนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนเติมตัวเลขนะคะ เลขอะไรคะ เลขสามนะคะ แบบนี้นะคะ ดูสิคะว่าจะมีเด็กคนไหนนะ ยังเขียนตัวเลขไม่ได้ค่ะ และจำตัวเลขไม่ได้ ไม่ได้แล้วนะคะ อนุบาลสองแล้วนะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ มาดูภาพต่อไปกันเลยนะคะ ภาพต่อไป ให้เด็กๆนะคะ ช่วยคุณครูนับนะ เสียงดังๆนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดและอะไรคะ เจ็ดและ เจ็ดและ เจ็ดและแปดนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนเลขแปดใส่ลงไปนะคะ ในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะ เลขแปดเขียนอย่างไร เขียนแบบนี้นี่เอง เขียนกันได้หรือยังคะ ไปต่อกันเลยนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆสามารถเขียนเติมตัวเลขนะคะที่เป็นจำนวนของภาพนะคะ ใส่ลงไปนะคะทั้งสี่ภาพนะคะ เสร็จกันแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆนะคะ มาตอบคำถามนะคะที่อยู่ด้านล่างนะคะ เมื่อเด็กๆสามารถตอบคำถามได้ถูกนะคะ เราก็จะมาใส่เครื่องหมาย เครื่องหมายอะไรคะ วงกลมนะคะ กับคำตอบนะคะที่ถูกต้องนะคะ เด็กๆมาฟังโจทย์ในข้อที่หนึ่งเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เด็กๆดูหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ เด็กๆชี้ตามคุณครูด้วยนะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ถามว่า รถที่มีจำนวนมากเป็นอันดับที่สองนะคะ คือ คือรถอะไรคะ ลักษณะของรถนะคะจะมีทั้งหมดสี่คันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ นับแบบนี้ก่อนนะ รถที่มีจำนวนมากนะคะ เป็นอันดับที่สองนะคะ เป็นรถอะไรคะ รถอะไรคะ อ่ะ เรากลับไปดูจำนวนของภาพกันเลยนะคะ ภาพแรกนะคะ ลักษณะของภาพรถนะคะ มีจำนวน ห้าคันนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพต่อไปนะคะ รถแบบนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะ ก็มี เจ็ดคันนะคะ ต่อไปนะคะ ลักษณะของรถนะคะ ในภาพต่อไปนะคะ ภาพนี้นะ ก็จะมี สามคันนะคะ สามคัน อ่ะ ภาพสุดท้ายนะคะ ภาพสุดท้าย จำนวนนะคะ จำนวนของรถนะคะ ก็จะมีทั้งหมด แปด คันนะคะ ครูปุ๊กถามก่อนเลยนะคะว่าในทั้งหมด สี่ ภาพนี้นะ รถลักษณะไหนคะที่มีจำนวนมากที่สุดค่ะ ใครตอบได้ ขอเสียงดังๆหน่อยค่ะ ช่วยเพื่อนหน่อยสิ ใครเป็นเด็กเก่งคะ ขอเสียงดังเลยค่ะ ภาพไหนคะ ภาพไหนคะ จำนวนมากที่สุดนะคะ จำนวนมากที่สุดนะคะ ก็ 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 เป็นภาพนี้นะคะ ภาพนี้นะคะ มีมากที่สุดนะคะ ก็จะมีจำนวนรถทั้งหมด แปด คันนั่นเองนะคะ อันนี้จัดอยู่ในลำดับที่ หนึ่งนะคะ ลำดับที่หนึ่งแล้วนะ เราหาลำดับที่หนึ่งได้แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปหาลำดับที่สองกันบ้างนะคะ ลำดับที่สองนะคะ ลองลงมานะคะจำนวนมากนะคะ เป็นคันไหนคะ ภาพไหนคะ เอ๊ะ ใครรู้คำตอบแล้ว ภาพ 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 นี้นั่นเองนะคะ ลองลงมานะคะ อันดับที่หนึ่งนะคะ ลำดับที่หนึ่งก็จะเป็น แปดนะคะ แปดคันนะคะ มีจำนวนมากที่สุดเลยนะคะ จากนั้นนะคะ ลองลงมานะคะ ลองลงมาจากแปดนะคะ ก็จะต้องเป็น เป็นเลขอะไรคะ เป็นเลขเจ็ดนั่นเองนะคะ ฉะนั้นนะคะ ในคำถามข้อที่หนึ่งนะคะ รถที่มีจำนวนมากเป็นอันดับที่สองนะคะ ก็คือ คือคันไหนคะ คัน นี้นะคะ แต่ว่าเด็กๆไม่สามารถไปวงกลมในภาพนี้ได้นะ ไปวงกลมไม่ได้นะคะ เด็กๆจะต้องมาดูในภาพ ที่ให้เลือกอยู่ตรงนี้นะคะ เห็นไหมคะ อ่าเด็กๆจับดินสอกันขึ้นมาเลยนะคะ ลักษณะของรถนะคะ คันนี้นะคะ คันไหนคะ คัน นี้นี่เองนะคะ เด็กๆก็จับดินสอขึ้นมานะคะ และวงกลมนะคะ เราได้คำตอบแล้วนะคะ นี่ วงกลมแบบนี้เลยนะคะ คำตอบนะคะของข้อที่หนึ่งนะคะ ต่อไปเลยนะคะ ต่อไปมาดูโจทย์ในข้อที่สองกันบ้างนะคะ โจทย์ในข้อที่สองนะคะ อยู่ตรงนี้นะคะ ฟังคำถามนะคะ รถที่มีจำนวนน้อยกว่าห้าคัน คือคันไหนคะ รถที่มีจำนวนน้อยกว่าห้าคันนะคะ น้อยกว่าห้านะคะ คือคันไหนคะ เอ จะรู้ไหมนะ เริ่มกลับไปดูที่ภาพรถกันก่อนเลยนะคะ มาดูที่ภาพกันเลยค่ะ ภาพแรกนะคะ มีรถอยู่ห้าคันนะคะ ต่อไปนะคะ ภาพต่อไปก็จะมีรถอยู่เจ็ดคันนะคะ และภาพต่อไปนะคะ ก็จะมีรถอยู่สามคันนะคะ ต่อไปนะคะ มาดูภาพต่อไปนะคะ ภาพนี้นะคะก็จะมีรถอยู่ทั้งหมดแปดคันนะคะ คุณครูถามว่ารถคันไหนคะที่มีจำนวนน้อยกว่าห้าคัน คันไหนคะ เอ ติ๊กตอก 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 ให้เวลาคิดไหมคะ คิดออกหรือยังคะ เอ เงียบกริบเลย ขอเสียงหน่อยค่ะ คิดออกหรือยังคะ อ่ะ คิดไม่ออกนะคะ คุณครูช่วยนะคะ รถที่มีจำนวนน้อยกว่าห้าคันนะคะ หรือเด็กๆได้คำตอบแล้ว ได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ ภาพที่ถูกต้องนะคะ คือ ภาพ ภาพ นี้นี่เองนะคะ ภาพนะคะ รถที่มีจำนวนน้อยกว่าห้าคันนะคะ ก็จะมีอยู่เพียงสามคันเท่านั้นนะคะ สามน้อยกว่าห้าหรือเปล่าคะ น้อยกว่านะคะ คำตอบในข้อที่สองนะคะ ก็จะเป็นรถนะคะ ที่มีลักษณะแบบนี้นะคะ อ่ะ เรามาวงกลมกันเลยนะคะ คันนี้นะคะ อ่ะ ให้เด็กๆนะคะ เขียนวงกลมนะคะ ล้อมรอบรูปภาพกันเลยค่ะ แบบนี้นะคะ ทำกันได้ไหมคะ ไปต่อเลยนะคะ ไปดูโจทย์ในข้อที่สามกันบ้างนะคะ โจทย์ในข้อที่สามนะคะ ถามว่ารถนะคะที่มีจำนวนครึ่งหนึ่งของสิบคือ คือ คันไหนคะ เอาแล้ว เอาแล้ว โจทย์เริ่มยากขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ เริ่มจะต้องใช้ความคิดมากๆแล้วล่ะค่ะ ข้อที่สามนะ ฟังคำถามอีกรอบนะคะ รถที่มีจำนวนครึ่งหนึ่งของสิบนะคะ คือรถอะไรนะคะ ครึ่งหนึ่งของสิบ ไหน เด็กๆลองทำมือสิคะ อ่ะ กำหมัดสิ อ่ะนับหนึ่งถึงสิบสิคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่ะตอนนี้นะคะ เด็กๆมีสิบนิ้วแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งของสิบนะคะ ครึ่งหนึ่งของสิบ เด็กๆหักออกเลยนะคะ ครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม แน่ ครึ่งหนึ่งของสิบนะคะ ก็จะเหลือ จะเหลือเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ อ่ะนับนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ได้เท่าไหร่คะ ได้ห้าใช่ไหมคะ ฉะนั้นนะคะคำตอบในข้อที่สามนะคะ รถที่มีจำนวนครึ่งหนึ่งของสิบนะคะ ก็จะต้องมีจำนวน จำนวนเท่าไหร่คะ ห้าคันนะคะ คันไหนล่ะคะทีนี้ ง่ายแล้วใช่ไหมคะ ภาพไหนคะ ภาพไหนคะ ภาพ ภาพ นี้นั่นเองนะคะ ครึ่งหนึ่งของสิบนะคะ ก็คือห้านะคะ มาดูสิคะว่า คันไหนคะ เด็กๆเจอหรือยังคะ สังเกตดีๆนะคะ อ่ะ คุณครูเจอแล้วนะคะ ภาพแรกเลยนะ ภาพนี้นะคะ เด็กๆก็เขียนวงกลมนะคะ ล้อมรอบรูปภาพกันเลยนะคะ แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะมาดูคำถามในข้อที่สี่กันบ้างนะคะ คำถามในข้อที่สี่แล้วนะ ทันไหมคะ ใครไม่ทันยกมือขึ้น แน่ ทันอยู่นะคะ ข้อที่สี่นะคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ สังเกตนะคะ ภาพรถนะคะ ลักษณะของภาพรถนะคะ ที่เป็นลักษณะแบบนี้นะ และลักษณะแบบนี้นะคะ เขาบอกว่า ให้รวมกันนะคะ จะได้เท่าใด ถ้ารวมกันแล้วนะคะ สองลักษณะนะคะ รวมกันแล้วนะคะ จะได้เท่าใด ไหนคะ อยู่ตรงไหนคะ อยู่ตรงไหนนะ อยู่ตรงนี้นะคะ และ นี่ใช่ไหมคะอ่ะเด็กๆมานับจำนวนรวมกันนะคะ มาดูสิคะว่าจะได้เท่าไหร่นะคะ ช่วยคุณครูด้วยนะ ใครไม่ช่วยนะ งอนนะคะอ่ะเรามาช่วยกันนับนะ นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบ สิบอะไรคะ สิบสี่และอะไรคะ สิบสี่และสิบห้านั่นเองนะคะ สิบห้านะคะ ข้อที่สี่นะคะ มาดูสิคะว่า สิบห้านะคะ คือเลขตัวไหนคะ สิบห้ามีเลขอะไรบ้างคะ คุณปุ๊กถามก่อน สิบห้ามีเลขอะไรคะ สิบห้ามีห้ากับหนึ่งใช่ไหมคะ ไม่ใช่นะคะ สิบห้านะคะมี นี่คำตอบอยู่นี่นะคะ สิบห้านะคะมีหนึ่งกับ หนึ่งกับ ห้านะคะ อ่าเด็กๆมาวงกลมล้อมรอบกันเลยนะคะ วงกลมนะคะล้อมรอบคำตอบนะคะ ได้แล้วค่ะ สิบห้ามีหนึ่งกับห้านะคะ อ่ะต่อไปนะคะมาดูโจทย์ข้อที่ ห้าแล้วนะคะ โจทย์ข้อที่ห้า รถนะคะ เขาถามมานะคะ ลักษณะของรถทั้งสองคันนะคะ มีจำนวนต่างกันเท่าใด รถสองคันนี้นะคะ เห็นไหมคะ มีจำนวนต่างกันเท่าไหร่ เอ๊ะ คิดยังไงล่ะทีนี้ เอ๊ะ ใครจะช่วยเด็กๆได้นะ เอ๊ะ อยู่ที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่แล้วล่ะนะ ทีนี้ ไม่ใช่ครูปุ๊กแล้ว คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะต้องช่วยน้องๆแล้วนะคะ อ่ะ เรามาดูที่ภาพแรกกันเลยนะคะ ในภาพแรกนะคะ รถคันนี้นะคะ มีจำนวนเท่าไหร่นะคะ ย้ำอีกทีนะ มีจำนวนอยู่ เจ็ดคันนะคะ เจ็ดนะ ส่วนรถคันนี้นะคะ ลักษณะของรถคันนี้นะคะ นี่ภาพนี้เลยนะคะ มีจำนวนอยู่ ห้าคันนะคะ คุณปุ๊กถามก่อนเลยนะ ระหว่าง สองภาพนี้นะคะ ภาพไหนที่มีจำนวนมากกว่าคะ ภาพไหนคะ ก็จะต้องเป็น ภาพ นี้นะคะที่มีจำนวน เจ็ดนะคะ ภาพนี้มีจำนวน ห้านะคะ แสดงว่าภาพนี้น้อยกว่านะคะ น้อยกว่าภาพนี้นะ เจ็ดมากกว่าห้าอยู่เท่าไหร่คะ อ่า คิดออกไหมคะ เจ็ดมากกว่าห้าอยู่เท่าไหร่คะ เด็กๆลองทำการลบดูนะคะ ทำการลบดูนะ อ่ะ วิธีเดิมเลยนะคะ วิธีเดิมเลยกำหมัดขึ้นมาสองหมัด นับหนึ่งถึงเจ็ดนะคะ นับพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ มีอยู่เจ็ดนะคะ อ่า เจ็ดลบออกไปห้าสิ อ่ะ ลบออกห้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือเท่าไหร่คะ เหลือเท่าไหร่คะ หนึ่ง สอง เท่าไหร่คะ เหลือสองนะคะ ฉะนั้นนะคะคำตอบในข้อนี้นะคะรถนะคะจะมีความแตกต่างกันนะคะ ลักษณะของภาพรถนะคะที่มีความแตกต่างกันนะคะ และก็มีความแตกต่างกันในเรื่องของจำนวนด้วยนะคะ ยกตัวอย่างเห็นไหมคะ ภาพนี้นะคะก็จะมีเจ็ดคันนะคะ ส่วนภาพนี้ก็จะมีห้าคันนะคะ รถนะคะที่มีจำนวนต่างกันนะคะก็คือ มากกว่านะคะเจ็ดมากกว่า คันนี้นะคะ อยู่เท่าไหร่นะคะ อยู่ อยู่เท่าไหร่นะ จำนวนนะคะสองคันนั่นเองนะคะ เด็กๆก็มาวงกลมนะคะคำตอบนะคะ เลขสองนะคะ แบบนี้เลยทำได้ไหมคะ ได้ไหมคะ ใครทำไม่ทันคุณครูบ้างคะ อ่ะ ได้นะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ อย่าลืมนะคะ ความรู้นะคะที่คุณครูส่งต่อให้เด็กๆนะคะ ในวันนี้นะคะ และในทุกๆวันนะคะ คุณครูนะคะตั้งใจมากๆเลยนะคะ อยากให้เด็กๆนะคะได้เรียนรู้นะคะในทุกๆวันนะคะ สุดท้ายนะคะเด็กๆจะต้องฝึกทบทวนนะคะ การเรียนรู้นะคะ ให้มากๆนะคะ จะได้ไม่ลืมนะคะ แล้วเราจะได้กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ สุดท้ายจริงๆแล้วนะคะ ด้วยรักและห่วงใยนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันในคลิปต่อไปค่ะ